Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Dino World นะครับผมก็กลับกันเข้ามาแล้วนะกับเกมนี้นะผมนะ ก็เป็นเกมไดโนเสาร์ง่ายๆสบายๆนะครับเล่นง่ายแล้วก็ฟาร์มง่ายอะไรง่ายไปหมดเลย วันนี้ที่ผมเข้ามาก็มีอย่างเดียวเลยที่ผมจะมาตีนะครับนั่นก็คือทัวร์นาเมนต์นะผมมาดูกันซิว่าวันนี้เราจะได้ไดโนเสาร์อะไรใหม่ๆติดไม้ติดมือกลับมา เพื่อที่จะแลกระดับ 5 ดาว ถ้าเกิดว่ามันเป็น 5 ดาวอยู่แล้วก็ดีไป <laughs> แต่ถ้ามันไม่ใช่ 5 ดาว ผมจะเอามาแลกในนี้นะครับโอ้โหผมอยากได้ตัวนี้แต่มัน 4 ดาวเองว่ะนะทุกคนนะ อุ้ย4ดาวหมดเลยอ่ะมันไม่มีเห็นมี 5 ดาวสักตัวเลย มันหลอกเราบอกว่าวะตัว 5 ดาวมันต้องมีมั้งแหละ แต่ก็ไม่เป็นไรนะผมเพราะว่า ได้ 4 ดาวมันก็ดีไงเพราะว่าตัวมันหายาก <laughs> อ่ะมาดูทัวร์นาเมนต์กันหน่อยดีกว่านะผมก็มีทัวร์นาเมนต์ใหม่เข้ามานะนั่นก็คือ Earth Tournament นะครับผมตีชนะไปนะครับแล้วทีนี้ทัวร์นาเมนต์ใหม่มันก็จะเปิดขึ้นมานะครับทุกครั้งที่ผมชนะนะก็เหลือเวลาแค่ชั่วโมงเดียวกับอีกแค่48 นาทีนะผมจะเล่นอันไหนดีอ่ะ มีเอ้ยมาเจงอะไรอะ Majungatholus เหรอ <laughs> โทรักนะไม่ใช่โทรัสนะโทรัก รัก edition นี่เอง <laughs> แล้วก็กงโกซอรัสนะผม ผมเห็นตัวนี้สวยฝ่าผมตีอันนี้ดีฝ่า7 ยกนะผม <laughs> ลุยกันเลยดีกว่าการระดับ4 ดาวต้องเป็นของฉันมาเลยยังไงไม่กลัวทุกคน ท้าดวลได้หมด เพราะระดับ5 ดาวนี่อยู่กับฉันเกือบหมดแล้วนี่นะ ครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะของสมุดภาพนะ5 ดาว <laughs> ครึ่งหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้พูดไปงั้นแหละโอเคตายไปจบไปอย่างง่ายดายนะครับผมไม่ต้องพูดเยอะก็ชนะไปแล้วนะครับสำหรับยกแรกนะหัวใจเต็มโอเคไม่ต้องกลัวเต็มไม่เต็มฉันก็ลุยอยู่แล้วจัดการมันเลยนี่นะฮะเอาให้หมดอย่าเอาให้เหลือเซราทงเซราท็อปอะไรไม่สนใจทั้งนั้นอีกัวโดดอนเด่นอะไร <laughs> กัดให้หมดผมชอบไปตัวบนมากเลยตามันบ้องแบวจะจัดเลยทีเดียวแต่ตายไปแล้วนะผม <laughs> ชนะอีกแล้วโอ้โหได้เพชรว่ะแจ๋วจริงๆกลับเข้ามาแล้วนะครับพร้อมกับเพชรอีก12เพชรนะครับผมนะสวยโลนจะจัดเลยทีเดียวนั่นวันนี้สงสัยจะจบไวซะแล้ว <laughs> เพราะมีแค่7 ยกเองนะครับผมนะเหลือ5เองลุยทะลวงอย่าไปไว้ชีวิตพวกมันจัดการให้หมดไดโนเสาร์ของฉันนี่นะแล้วเราจะทำเสียงโหดทำไมวะ <laughs> โอเค ไม่มีใครสู้เราได้อยู่แล้วเรื่องความเก่งนี่ไม่ได้อะเราก็ต้องชมตัวเองไว้ก่อน <laughs> ว่าเราเป็นคนเล่นเนี่ยไม่ใช่คนอื่นเป็นคนเล่นนะผมโอเค นั่นแน่ใกล้เต็มทีแล้วครึ่งหนึ่งแล้วครึ่งหนึ่งแล้ว <laughs> ครึ่งหนึ่งแล้วนะผมไม่มีการจัดรูปขบวนใดๆทั้งนั้นเพราะของเรานี่มันนะสวยโลนและโดยเฉพาะไก่นะผม ผมตั้งใจจะเอาตัวไก่ออกแหละเพราะว่าผมคิดว่าพลังโจมตีมันน้อยเกินไปนะผมมันโจมตีเข้าแค่ 19,000 เองนะครับผมแล้วก็เลเวล40เหมือนตัวอื่นแต่ว่าตัวอื่นนี่โจมตีหนักจะจัดเลยนะอ่ะขอเพชรไปกินก่อนกันแล้วกันนะครับผมโอเคก็กลับมาแล้วนะครับผมพร้อมกับเพชรอีก12เพชรนั่นแน่ <laughs> ต้องมีฟาร์มกันซะหน่อยวันนี้สำหรับเกมนี้นะผมมา อุ้ยใกล้แล้วว่าหลีกแซบยกเองไงจะได้ไปครอบครองแล้วนะครับเป็นตัวใหม่ของผมเลยทีเดียว <laughs> ถึงจะกี่ดาวฉันก็ไม่สนจะเก็บรวบรวมไม่ครบไปหมดนี่นะกัดเขาให้ทีเร็กตายซะอย่าอยู่เลยนี่อย่ามาฝ่างทางให้มันรู้กันไป ว่าเราจะเอามาไม่ได้นี่แน่ตายซะ สวยโรนสวยโรน ว้าเลยแค่2ยกเองอะเดี๋ยวผมไปเล่นอย่างอื่นก่อนดีกว่าโดยเฉพาะเปิดอันนี้นะผมว่าไดโนเสาร์น่าจะอยู่อันนี้ไม่อยู่อ่ะโอเคเปิดได้ครั้งเดียวนะเพราะว่าเปิดอีกทีจะต้องเสีย ดูโฆษณานะผม <laughs> ไม่ใช่เสียอะไรเสียก็ดูโฆษณาเฮ้ยฟักไข่ก่อนดีฟ่าไม่ได้ว่ะเราเอ้ย มีแล้วอ่ะเอาเถอะเอ้ยไม่ได้เรื่องเลยจริงๆขายดีฟ่าขายวิขายได้100เดียวเอง โอ้ยอะไรกันเนี่ยอ่ะผมฟักตัวดีฟ่า ผสมกันผสมตัวที่มันจะแบบว่าเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งอะแล้วก็ไปรวมกับอลิตาเตอร์ป่ะอลิตาเตอร์อลิตาเตอร์อยู่ไหนวะโอเคผสมกัน ออกมาเป็นตัวเอ้ย ไม่เคยเห็นไข่สีนี้เลย4 ชั่วโมงว้าไม่ได้แล้วแข็งแกร่งแน่ๆ <laughs> อย่างน้อยๆก็ต้อง4 ดาว4 ดาว มาลุยทัวร์นาเมนต์ต่อนะผมเลยแค่2ยกเท่านั้นผมจะปะทะบอสแล้วนะครับผมนี่ อยากจะรู้เหมือนกันว่าบอสแข็งแกร่งไหมตัวมันจะใหญ่ไหมมันจะเท่อย่างที่เราเห็นในภาพหรือเปล่า <laughs> มานี่นะเฮ้ยมันไม่ตายตัวนึงอะบอกแล้วไก่เรากัดไม่ตายนะผม เพราะมันมีเลือดอยู่ 21,000นะเราโจมตีแค่ 19,000นะผมก็เลยตั้งใจจะเอาไก่ออกแต่ว่าเราต้องหาตัว5ดาวเด็ดๆหน่อยนะผมคือตัวไก่ของผมอะพลังป้องกันมันเยอะนะครับแต่ว่าพลังโจมตีนี่รู้สึกว่าจะด้อยนะผมน้อยเกินไปนะอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะผม นี่นะครับสำหรับพลังโจมตีของเจ้าตัวไก่ของเราเจ้าตัวไก่เป็นระดับ5ดาวนะผม นี่ไงเห็นไหม พลังโจมตีนี่มันแค่แบบว่า350ไงซึ่งมันน้อยนะผม5ดาวตัวนี้อันนี้387เลยนะผม แล้วพลังโจมตีแค่655เองนะครับน้อยมากแต่เลือดเยอะมากเลยนะ 4,500 นะผมขนาด ห่างตุ้มนะผมมีทั้งโล่ทั้งเกราะนะผมมีเลือดอยู่แค่ 3,600 นะครับน้อยมากเลยนะครับตัวนี้ 3,300 น้อยครับอีกแต่ว่าพลังโจมตีก็โอเคในระดับหนึ่งเลยทีเดียวแต่ว่าไม่ได้โจมตีกลางๆนะนี่พลังโจมตีเป็นพันเลือด 5,000 แน่แหละเลเวล50 <laughs> มึงก็พูดไปมั่วอ่ะมา ลุยต่อนะครับยกสุดท้ายนะมาระเบิดศึกกัน วิโคตรเท่ เอ้ยโดนกัดก่อนไก่ไปเลยนะผม 55,000 นะผมนี่ 30,000 โอเค 34,000 กัดเข้าไปลูกๆของฉันตายแม่เรียบร้อยกลับกลายมาเป็นการ์ดให้ผมแล้วนะครับผมมาเจงก้า อะไรอะโทลัก <laughs> ต้องโทลักนะโอเค จำไม่ใช่ทอรัสนะโทรักนะผม แต่ตัวเล็กสวยมากเลยนะอ่ะยกระดับก่อนดีกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว5ดาวผมยกระดับหมดแล้วก็เอาไว้เป็นตัวเล็กน้อยเหมือนเดิมอ่ะหาที่อยู่ให้มันนะผมนี่ผมเป็นธาตุดินเหรอเพิ่งรู้นะเนี่ยอ่ะทัวร์นาเมนต์ใหม่ก็จะเปิดขึ้นนะผมเฮ้ย นกโคตรเท่ โอ้ยเซราทอปโคตรเท่เลยทีเดียว ชื่ออะไรอ่ะแบทชีเซราทอปนะผมนี่ กูมีหรือยังวะ <laughs> อาจจะมีแล้วก็ได้นะสีนี้ ก็เอาไว้ก่อนกันแล้วกันเอาแค่นี้นะเอาสั้นๆนะผมสบายๆอย่าไปคิดอะไรมันมากเลย ผมว่าผมน่าจะมีแล้วนะ ไหนมีไหมแบทชีเซราทอปเนี่ยเซราทอปกูอยู่ตรงไหนหมดวะเข้าไปดูสมุดภาพเด้แล้วก็การ์ด4ดาวนะผม เฮ้ยยังไม่มีว่ะโอเค ยังไม่มี โอ้แล้วมีพวกกินเนื้อเพียบไปหมด <laughs> มัน4ดาวใช่ไหมเฮ้ยผมไม่เห็นมีในสมุดภาพเลย ไหนวะ มัน4ดาวหรือมัน3ดาวตะเกียขอดูใหม่อีกที4ดาวนะ แต่ทำไมผมไม่มีวะในสมุดภาพดูดิ สี่กดผิดโทษทีทุกคนอ่ะ มีแล้วนี่ไงปะโถเอ้ยตัวนี้โอเค วิวัฒน์เลยแม่โถเอ้ยไม่เอาแต่ผมก็ตีอยู่ดีนะเพราะว่าผมอยากได้ไง <laughs> อยากได้แบงค์ไงอ่ะพอดีฝ่านะสำหรับ เอาแค่นี้แล้วกันอย่าไปซีเรียสมันมากเดี๋ยวตีตีซีมูแลกแถมดีฝ่าไหม ตีซีมูแลกแถมดีฝ่ามั้ง โอ้ยเหลือหลายยกเลยนะไม่เอาดีฝ่าพอดีฝ่านะครับก็ถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างด้วยฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย